สัตว์ประหลาดแห่งลุ่มน้ำแม่กลองใหญ่ที่สุดในโลก ผู้ชาย สี่ห้า คนนี้เอาไม่อยู่นะครับ มันอัศจรรย์มากว่านี่คือสิ่งที่อยู่ในแม่น้ำในประเทศไทยเหรอ มีในแม่น้ำแม่กลองเหรอ ปลาชนิดนี้โอ้โหมันใหญ่มาก ผมว่าเท่ารถแจ๊สเลยนะ Amazing สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มคงกระพัน official นะครับ ช่องของเราก็จะมีเรื่องราวพันสาระร้อยตำนานล้านความเชื่อ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังสบายๆในสไตล์คุยไปเล่าไปครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน official ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องราวของการเดินทางไปทำงานของผมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องราวของความมหัศจรรย์ของประเทศไทย นั่นก็คือการมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าใหญ่ Amazing และผมเชื่อเหลือเกินว่าน้อยคนนักจะเคยได้เห็นตัวจริงนะครับ ผมขอเรียกสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ว่าสัตว์ประหลาดแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง สัตว์ประหลาดแห่งลุ่มน้ำแม่กลองที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้นะครับนั่นก็คือปลากระเบนราหูน้ำจืด เป็นปลากระเบนราหูน้ำจืดสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งพบได้ในแถบแม่น้ำในภาคกลางของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยาหรือว่าที่พบบ่อยและพบเยอะที่สุดน่าจะเป็นแม่กลองครับ แม่กลองในช่วงก่อนที่จะออกทะเลนะฮะประมาณไม่กี่สิบกิโลเมตร ช่วงนั้นจะเป็นน้ำจืดผสมน้ำกร่อยนะฮะก็จะเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่พบได้บ่อย พบได้เยอะ ปลากระเบนราหูจัดเป็นปลากระดูกอ่อนจำพวกหนึ่ง ที่พบได้ทั้งน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากสัตว์น้ำทั่วไป คือลำตัวกลม แบน ยาว หางแหลมยาว ไตของเขามีสองแบบ คือทำงานได้ทั้งในน้ำเค็มและน้ำจืด ซึ่งมีสัตว์น้อยชนิดที่จะสามารถทำได้แบบนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้ไปพบเจอนะครับปลากระเบนราหูน้ำจืดตัวเป็นๆและมีโอกาสที่จะได้จับขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาทดลองนะฮะร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดยดรนันทริกาซันซื่อหรือว่าหมอหนิ่งนะครับดรหนิ่งเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้เรื่องสัตว์น้ำเป็นอย่างมากนะครับเป็นผอ.ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬานะครับแล้วก็มีโอกาสพาผมไปเนี่ยดูแกศึกษาทดลองเนี่ยหลายครั้งนะครับครั้งหนึ่งนะครับเราไปตกปลากระเบนกัน ถ้าหากว่าผมพูดว่าตกปลากระเบนเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเฮ้ยไปตกปลาทำบาปทำกรรมหรือเปล่าไม่ใช่ฮะเราทำการศึกษาทดลองเขาเพื่ออะไรทราบไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้นะฮะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นอยู่อย่างไร กินอย่างไร นอนอย่างไร สืบพันธุ์อย่างไร แล้วก็ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างไรเนี่ยเราไม่มีทางที่จะมีความรู้ที่จะไปศึกษาและอนุรักษ์เขาได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้พฤติกรรมของเขา นั่นคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ หรือว่าคุณหมอหนิ่งนะครับพยายามที่จะทำการศึกษา เพราะสัตว์ชนิดนี้เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ลึกลับ ไม่เคยมีการศึกษามาก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าเขามีอยู่ตรงนี้ก็จริง เขาไปวางไข่ตรงไหน เขาวางไข่แล้วเขาย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปอยู่ตรงไหนบ้างเดินทางไปส่วนไหนของโลกบ้างแล้วกลับมาวางไข่ที่นี่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องทำการศึกษาเพื่อที่จะทำการอนุรักษ์ได้และสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราศึกษาจนเก่งช่ำชองแล้วและเราสามารถไปเพาะพันธุ์ไปอนุรักษ์ได้นั่นก็คือหมายถึงว่าสายพันธุ์นี้จะมีความยั่งยืนในการสืบสายพันธุ์ต่อไปให้พวกเราได้เห็นนะฮะเอาละครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเราไปจับเขาขึ้นมาศึกษาได้ยังไงนะครับผมไปครับที่แม่น้ำแม่กลองนะครับแล้วก็ไปกับทีมตกปลาที่เก่งที่สุดในประเทศทีมหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญ จะต้องเป็นทีมตกปลาที่มีความเชี่ยวชาญในการตกปลากระเบนนะครับปลาธรรมดา ไปตกปลาชนิดนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีความรู้นะครับเราไปตกปลากระเบนเนี่ย เราไปพร้อมอุปกรณ์ที่จะต้องทำให้เขาเจ็บปวดทรมานน้อยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับอุปกรณ์ในการช่วยถ้าตกเขาได้แล้วนำเขาขึ้นมาอย่างเช่นเบ็ดเบ็ดคืออะไรเบ็ดนี่ไม่ได้เป็นเบ็ดตกปลาธรรมดานะครับเป็นเบ็ดตกปลาที่เราเซฟไว้แล้วว่าถ้าสมมุตินะครับ เราตกปลากระเบนแล้วกำลังดึงเขาขึ้นมาแล้วด้วยน้ำหนักตัวและความใหญ่ของเขาและความแข็งแรงของเขาเนี่ยสมมุติว่าเกิดขาดแล้วเบ็ดเนี่ยติดปากเข้าไปเนี่ยเบ็ดตัวนี้จะสามารถย่อยสลายได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์นะครับมันมันจะไม่ทำร้ายเขาติดเข้าไปตลอดจนเน่าไม่สามารถกินอาหารได้และต้องเสียชีวิตในที่สุดสองก็คือว่าอวนนะครับเวลาเราตกปลากระเบนเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยพอขึ้นไปสู่ผิวน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนปลาธรรมดาตัวเล็กๆที่แบบยกเขาขึ้นมาแล้วก็จับปลดเบ็ดแล้วก็นำไปศึกษาไม่ใช่นะเขาตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ตัวแบนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งที่เขาปกป้องผิวหนังเขาเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปทำลายนะ การจะไปสัมผัสหรือไปโดนพื้นเรือหรือไปโดนอะไรเนี่ยมันทำให้เกิดบาดแผลแล้วเขาก็จะสามารถติดเชื้อได้ง่ายเราก็จะมีอวนนะอวนเนี่ยเป็นอวนที่ทำพิเศษสำหรับการนี้โดยเฉพาะนะครับอวนนี้ก็จะเป็นผิวที่ไม่ทำลายผิวปลากระเบนนะถ้าไปสัมผัสเพราะฉะนั้นเราเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมเพรียงเลยทีเดียวการไปของผมครั้งแรกเนี่ย ผมตกปลากระเบน โดยใช้เหยื่อพิเศษก็คือปลาบู่ดำทำไมต้องเป็นปลาบู่ดำฮะเพราะปลากระเบนเนี่ยเป็นปลาที่อาศัยอยู่กับพื้นน้ำที่ผมบอกใช่ไหมครับเวลาที่เขาอยู่พื้นน้ำเนี่ย ปลาทั่วๆไปเขาก็ไม่กินเพราะว่าปลาทั่วๆไปเขาก็ว่าย <laughs> อยู่บนน้ำบ้างอยู่ตรงกลางบ้างอยู่ตรงพื้นบ้างแต่ปลาบู่เนี่ยเป็นปลาที่อยู่ ฝังตัวอยู่ในพื้นโคลนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเป็นอาหารที่ปลากระเบนชอบและเป็นอาหารที่ปลากระเบนคุ้นเคยนะครับก็เลยใช้ปลาบู่ดำ วันแรกที่ผมไปนะฮะมีปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่กินเบ็ด นะครับแล้วก็รู้สึกเลยว่าโอ้โหมันมีน้ำหนักเยอะมากเราดึงกันเนี่ยนะผู้ชายสี่ห้าคนนี้เอาไม่อยู่นะครับ
หนึ่งสองสามพี่หนุ่มหมุนครับหมุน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 เร็วขึ้นครับพี่ เก็บขาไว้ก่อนขาไว้ก่อนพี่
อ้าว โอ้ท่านผู้ชมครับสามคนช่วยกันดึงนะครับตอนนี้ อย่าลืมว่าปลากระเบนเนี่ยตัวใหญ่มากแล้วก็ ร่างกายเขาเป็นร่มแบบนี้เพราะฉะนั้นการต้านน้ำโต้น้ำเนี่ยโอ้โหรุนแรงมากเขาแค่ ดูดติดอยู่กับโคลนเนี่ยเราไม่มีทางดึงเขาขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยอุปกรณ์โห ต้องใส่เสื้อนะฮะตกปลาซึ่งมีตัวล็อกคันเบ็ดอยู่ตรงนี้แล้วก็ช่วยกันดึงนะผู้ชายชายฉกรรจ์สี่ห้าคนเนี่ยดึงกันไม่ขึ้นนะครับตัวแรกที่เราตกขึ้นมาได้วันแรกนั้น ขึ้นมาได้แค่นิดเดียวผมคิดว่าจะขึ้นมาจากน้ำมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเองก็ขาดไป โอ้ เฮ้ย
อย่า
หลุดเหรอ
นี่อะไรวะ
หลุดปะวะ
ปาล์มกดวิ่งทีเดียวเลย ขึ้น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 มาก่อนขึ้นมาก่อน หมุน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 
หลุดปะ
นี่นาดระวัง
ไปแล้วครับ
โห ขาด
กดทีเดียวเลย
โอ้ ไม่
ไม่นะ
สายไหม
กดลอกหมุนออกปีดเดียวนั่นแหละบอยมันปืดเลย
โอ้ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม มัน มัน เขาหลุดไปแล้ว ก็ น่าจะประมาณสามร้อยกิโลครับ มัน ใหญ่มาก ก็นี่แหละครับอย่างที่บอกว่า พอขาดไปปั๊บเนี่ย เบ็ดที่ติดอยู่ที่ปากเขาตัวนั้นอ่ะใช้เวลาประมาณไม่กี่สัปดาห์นะประมาณสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยก็จะค่อยๆละลายแล้วก็สลายไปผมต้องไปอีกวันหนึ่งนะฮะวันแรกเนี่ยไม่สำเร็จนะครับอีก สองสาม วันต่อมาก็ไปอีกนะครับแล้วก็พยายามตกเหมือนเดิมครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับการตกปลานี่ไม่ใช่ง่ายนะฮะไปนั่งรอทั้งวันนะครับ ทั้งวันกว่าปลาจะกินเหยื่อสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์หนิงบอกว่ามาเที่ยวนึงเนี่ยตกวันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะได้ตัวสองตัว แต่พอช่วงเวลาเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผ่านเวลามาไม่กี่ปีนะฮะตก สองสาม วันถึงจะได้ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนนะฮะว่าปลากระเบนชนิดนี้เนี่ยลดจำนวนลงอย่างมากครับ
เมื่อเมื่อก่อนนะสมัยเรามาเนี่ยวันหนึ่งจะจับได้สองสามตัวจำได้ไหมคะเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
เราเนี่ยจะรู้ที่ของเขาว่าเขาไปหากินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้บางทีสองสามวันจะได้ตัว
ครับ โอ้โห
หรือบางบางครั้งนี่เป็นอาทิตย์เลยก็ก็ไม่ได้นะคะก็ลดลงเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบันเรายังไม่มีกฎหมายที่ดูแลเขาดังนั้นเนี่ยการล่าเนี่ยเป็นไปอย่างตามสบาย
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าส่วนที่เหนื่อยหน่อยก็คือว่าอย่างแม่น้ำแม่กลองเนี่ยค่ะมันจะมีโรงงานอุตสาหกรรมมีอะไรอยู่เยอะมาก้เลยต้นน้ำอะค่ะแล้วถ้าเราควบคุมน้ำเสียไม่ได้ปั๊บเนี่ยพวกพวกของเสียเนี่ยมันไม่ได้ไปกับน้ำอย่างเดียวมันจะไปจับอยู่กับตะกอนที่อยู่ข้างใต้ด้วยอันนี้กระเบนเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ที่พื้นพื้นพื้นข้างล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสารพิษมีอะไรมาเนี่ย
ครับ ครับ โอ ครับ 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 ครับ
อาจจะไม่ได้ตายให้มาเห็นรอยเน่าอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าความสามารถในการสืบพันธุ์เนี่ยจะหายไปจะลดลงไป
อ๋อ
ที่จริงเนี่ยเขาน่ะเป็นตัวที่ช่วยชีวิตเรา เพราะอะไรเพราะเนี่ยเขาเรียกว่าตัวบ่งชี้ทางชีวภาพ
ครับ อ๋อครับ
เมื่อไหร่ก็ตามไม่มีสัตว์ที่ใช้น้ำสะอาดอะไรอย่างนี้อยู่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยก็แปลว่ามนุษย์เนี่ยค่ะในที่สุดเราจะได้รับผลกระทบ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่หยุดกิจกรรมนะครับของมนุษย์ที่ไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะครับริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองนะครับถ้ายังแอบปล่อยน้ำเสียนะครับลงในแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่สัตว์พวกนี้เนี่ยยากเหลือเกินนะครับที่เขาจะดำรงสายพันธุ์อยู่ได้เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ พื้นน้ำครับ ปลากระเบนเนี่ยไม่ได้ว่ายอยู่กลางน้ำเหมือนปลาทั่วไปนะครับ ปลากระเบนเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ติดกับพื้นโคลนใต้น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแปะตัวอยู่ใต้พื้นโคลนใต้น้ำเนี่ย น้อยคนนักที่จะได้เจอครับเพราะเขาไม่ได้เป็นสัตว์ที่ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนนี่คือ บางทีลอยขึ้นมาเพราะว่าเสียชีวิตป่วยตายนะครับแต่การดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยคืออยู่ตรงโคลนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยน้ำเสียลงไปในแม่น้ำลำคลองเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกดูว่าสารเคมีหรือสิ่งต่างๆขยะหรือสารที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยก็จะไปกองอยู่ก้นแม่น้ำคนที่ได้รับคนแรกคือปลากระเบนราหูน้ำจืดเพราะฉะนั้นเขาถึงเสี่ยงแล้วก็เซนซิทีฟต่อสารเคมีหรือว่าสิ่งที่มีพิษมาก และท่านผู้ชมจะเห็นว่าปลากระเบนที่ผมตกขึ้นมาเนี่ยไซส์มันใหญ่ขนาดไหนมันอัศจรรย์มากว่านี่คือ สิ่งที่อยู่ในแม่น้ำในประเทศไทยเหรอนี่คือมีในแม่น้ำเจ้าพระยามีในแม่น้ำแม่กลองเหรอปลาชนิดนี้โอ้โหมันใหญ่มากขนาดใหญ่เนี่ย ผมว่าเท่ารถแจ๊สเลยนะ เท่ารถ Honda Jazz คันหนึ่งอะน้ำหนักเนี่ยมากมากได้สูงสุดถึงหกร้อยกิโลกรัม นะครับ ห้าถึงหก เมตรเลยทีเดียว แต่วันนั้นที่ผมตกขึ้นมาได้ในขนาดเล็กกว่านั้นหน่อยหนึ่งนะครับก็คือ ผมว่าน่าจะน้ำหนักประมาณสองร้อยกว่ากิโล สองถึงสามร้อย กิโลกรัมนะครับแล้วตัวนี่ใหญ่แบบโอ้โหเกือบเท่ารถแจ๊สอะนะครับไม่น่าเชื่อเลยผมอัศจรรย์มากว่าโอ้โหมันมีปลากระเบนตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่ในแม่น้ำแม่กลองของเรานะฮะ แล้ววันนั้นที่ไปภารกิจก็สำเร็จครับผมตกขึ้นมาได้ฮะ ผมตกขึ้นมาได้ตัวหนึ่งใหญ่มากจำได้ว่าเราใช้เวลา นานมากในการที่จะดึงเขาขึ้นมาสู่ผิวน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาให้เห็นตัวปลาก่อน ปลาอยู่ใต้ท้องเรือปลาอยู่ใต้ท้องเรือ
มันคือปลายักษ์ สัตว์ลี้ลับแห่งลำน้ำแม่กลอง หรือกระเบนราหูน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ และเป็นพันธุ์กระเบนน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ ใช้เวลาดึงกันอยู่ประมาณนะชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงกว่าๆนะกว่าที่เขาจะขึ้นมาจนถึงผิวน้ำจากข้างล่างเนี่ยนะก็คือสู้กันไปถ้าใครเคยตกปลานะครับก็จะรู้เลยว่าต้องดึงดึงดึงเขาเข้ามาเขาก็จะสู้ถอยกลับไปนิดนึงแล้วเราเราก็ดึงเข้ามาให้ได้ระยะมากกว่าเขาก็จะสู้ถอยกลับไปนิดนึงเราก็ดึงเข้ามาให้ได้ระยะมากกว่าก็สู้กันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะจนเขาก็เริ่มจะอ่อนแรงเหนื่อยล้า <laughs> รวมทั้งผมด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนนะเพราะว่าวันนั้นเนี่ย ชายฉกรรจ์ประมาณ ห้าหก คนนะช่วยกันสลับอ้าว ผมช่วงหนึ่งนะครับคนอื่นช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งดึงกันอย่างเงี้ยนะฮะดึงกันจนโอ้โหกล้ามขึ้นเลยทีเดียวนะครับกว่าจะขึ้นมาจนผิวน้ำนะฮะสุดท้ายเขาก็ขึ้นมาสู่ผิวน้ำแล้วเราก็โอ้โห Amazing กันมากว่านี่คือสิ่งที่เรารอคอยนะครับไปกันหลายวันและนี่ก็คือความสำเร็จที่เรารอคอยก็ ต้องขอบคุณปลากระเบนตัวนั้นมากนะฮะที่ยอมขึ้นมาผมเชื่อว่าถ้าเขาสู้สุดแรงสุดฤทธิ์เต็มที่จริงๆเราก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับเขาค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาจนสุดท้ายเนี่ยนะฮะเราก็ พาเขานะครับ เอาอวนช้อนเขาขึ้นมาแล้วก็เอาพาเข้ามาริมฝั่งพอมาถึงริมฝั่งที่คนยืนถึงนะครับผมแล้วก็อาจารย์หนิงแล้วก็ทีมงานของอาจารย์หนิงทุกคนเนี่ยก็ลงไปนะครับลงไปแล้วก็ทำการวัดขนาดเขาทั้งหมดนะครับวัดเส้นรอบวงนะครับวัดความยาวตั้งแต่หัวถึงหางนะครับปลายสุดตรวจดูอวัยวะต่างๆนะครับที่สำคัญก็คือการเจาะเลือดเหมือนคนเลยเจาะเลือดนะครับเช็คค่าเลือดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการติด จี พี เอส เพื่อทำการศึกษาว่าเขาเดินทางไปที่ไหนบ้าง เมื่อปลากระเบนยักษ์สงบลงทีมงานคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงเก็บตัวอย่างเลือดเก็บเนื้อเยื่อฉีดวิตามินบำรุงและยาคลายเครียดเก็บตัวอย่างของพิษจากเงี่ยงกระเบนเอาไว้เพื่อวิจัยสกัดเป็นเซรุ่มต้านพิษในอนาคต รวมถึงการฝังไมโครชิปประจำตัวครับ นั่นก็คือวิธีการของนักวิทยาศาสตร์นะครับที่เขาจะศึกษานะครับวิถีชีวิตแล้วก็วงจรชีวิตของเขาเพื่อทำการอนุรักษ์ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการปล่อยปลากระเบนตัวนั้นไปนะครับเพื่อให้เขาไปดำรงชีวิตนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตสืบพันธุ์ต่อไปเพื่อขยายพันธุ์ให้อยู่ในลำน้ำแม่กลองต่อไปนะครับจริงๆแล้วปลากระเบนนะครับเป็นสัตว์ที่มีอันตรายสูงมากนะครับเพราะว่าเขาจะมีเงี้ยงสองเงี้ยงนะครับอยู่ที่ โคนหางของเขานะครับเงี้ยงสองเงี้ยงนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับเพราะว่าเป็นเงี้ยงที่มีพิษพิษเท่าไหนพิษเท่ากับงูกระปะเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าถ้าเสียบเข้าไปเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดทรมานเจ็บปวดทรมานที่เขาบอกว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเลย ถ้าถามว่าหางกระเบนรุนแรงขนาดไหน ท่านผู้ชมทราบไหมครับ ว่าเคยมีนักสารคดีระดับโลกนะครับ ต้องจบชีวิตลงเพราะหางกระเบนมาแล้วนะครับ นั่นก็คือสตีฟ เออร์วินฮะเขาเป็นสุดยอดนักสารคดีระดับโลกชาวออสเตรเลียนะฮะ สารคดีของเขาเนี่ยโด่งดังมากทางช่อง Discovery Channel ฮะเขาไปถ่ายทำรายการในทะเลนะฮะที่ออสเตรเลีย และเขาถูกกระเบนแทงฮะและทำให้เขาเสียชีวิตเลยนะฮะ นึกดูครับท่านผู้ชมคิดดูนะครับ ว่าพิษของหางกระเบนนั้นรุนแรงขนาดไหนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายมาก เวลาที่เราจับเขาขึ้นมาได้เนี่ยเงี่ยงสองเงี่ยงนี้เราก็จะพันเลย นะครับ อาจารย์เขาก็จะมีอุปกรณ์วัสดุตัวหนึ่งที่ล็อกไว้เลยมัดไว้เลยนะครับ พันเหมือนเอาเทปไปพันไว้เพื่อไม่ให้เขาทำร้ายได้นะครับ และนี่ก็คืออาวุธสำคัญ แล้วตัวของปลากระเบนนั้นถ้าผมจับดูนะโอ้โหสากมากนะครับ เป็นเกล็ดหนามๆที่สากมากโดยเฉพาะหางนะครับ หางปลากระเบนนี่โอ้โห จับนี่เหมือนเหมือนหนามเล็กๆๆๆๆๆๆไปทั้งทั้งลำเลยนะครับ แล้วสมัยก่อนใช่ไหมหางปลากระเบนเนี่ย เขาใช้เป็นที่ทำโทษนะฮะใช้เคี่ยนใช้ตี ถ้าเอาหางปลากระเบนเคี่ยนตีนี่รับรองเลยว่าหนังหลุดเลือดซิบๆแน่นอน พระภิกษุบางท่านนะครับ ใช้หนังปลากระเบนเนี่ยเป็นที่สำหรับพกติดตัวเลยนะ เด็กคนไหนซนหรือมีขโมย มีโจรเข้ามาในวัดเนี่ยมีตำนานเล่าให้ฟังเลยว่าหลวงพ่อได้พกหางกระเบนเอาไว้ทำโทษไว้ฟาดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคมมากนะครับ ตัวเขาเนี่ยบางจุดก็จะเป็นเกล็ดนะฮะแข็งๆคมๆแล้วก็ตรงปลายๆก็จะนิ่มๆนะครับ ก็เรียกว่าอัศจรรย์มากตาเนี่ยโอ้โหน่ารักนะครับ ขึ้นมาเนี่ยเขามองไปมองมาอะไรกันเดี๋ยวพวกมนุษย์ทำอะไรฉันนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลายคนมองว่า เจอปลากระเบนแล้วโชคร้ายแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ถือนะครับ ผมก็ถือว่าเราโชคดีนะครับที่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินะครับ ที่เขาเรียกว่ากระเบนราหูนี่ก็เพราะว่าเขาตัวดำแล้วก็กลมเนี่ยเหมือนราหูอมจันทร์เหมือนราหูอมพระอาทิตย์อย่างนั้นน่ะแล้วก็เลยเป็นที่มาของความโชคร้าย บางคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหถ้าปลากระเบนราหูมาขึ้นที่บ้านหรือชาวประมงไหน ถ้าเกิดว่าไปเจอกระเบนราหูนี่โอ้โหต้องสะเดาะเคราะห์กันน่าดูเลย เพราะว่าเป็นเรื่องโชคร้าย อันนั้นก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อในอดีต แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมว่าความเชื่อเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไป ปลากระเบนราหูเนี่ยบางคนทานนะฮะเพราะว่ามีการลักลอบนะจับมาขายเนื้อกระเบนอะไรกันมากมาย แต่ก็อย่าไปทานเลยครับ มันมีอย่างอื่นให้ทานเยอะแยะ ตอนนี้เนี่ยลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก ก็อยากให้พวกเราช่วยกันอนุรักษ์นะครับ อันนี้สัญญาณที่ดีของ เอ่อปลากระเบนที่นี่เนี่ยพอเราเห็นเขากินเหยื่อเขาตั้งครรภ์แบบนี้อาจารย์รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็อุ่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วยจำนวนที่มันลดลงไปเยอะจากที่เราเคยจับได้เนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างน้อยก็ยังมีความหวังว่าถ้ามันไม่เลวร้ายไปกว่านี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสที่จะที่จะได้เขากลับคืนมาอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ
ครับโชคดีครับ
อวยพร
เวลาที่เราได้ยินข่าวว่าปลากระเบนราหูน้ำจืดนะครับลอยเสียชีวิตตายหลายสิบตัวนี่ก็โอ้โหผมได้เศร้าใจมากเลยเพราะผม เป็นหนึ่งในคนที่เคยไปทำการถ่ายทำเรื่องของการศึกษาเพื่ออนุรักษ์พวกเขาไว้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจว่าโอ้โหคนทำงานก็ทำไปนะครับ ส่วนคนที่เขาไม่รู้นะครับเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่แอบปล่อยน้ำเสียลงไปแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็ทำลายธรรมชาติไปนะครับ ก็ถือว่า น่าเสียดายนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์หนิ่งนะครับ ดรนันทริกาสันซื่อที่พาพวกเราไปนะครับ ได้พบเห็นได้ทำการอนุรักษ์เจ้าปลากระเบนน้ำจืดนะฮะที่ใหญ่ที่สุดในโลกไว้ให้ลูกหลานไทยได้ชมกันต่อไปนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าปลากระเบนตัวนั้นด้วยนะฮะที่ยอมให้เราจับแล้วก็ขึ้นมาศึกษานะครับเพื่ออนุรักษ์เขาต่อไปให้คงอยู่กับสายน้ำไทยตลอดไปครับเอาละครับและถ้าท่านผู้ชมนะฮะชอบคลิปชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official ได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ